ถึงหูคุณตันล่าสุดถึงขั้นทักหาบอยท่าพระจันทร์เรื่องเหรียญทองคำต้องบอกเลยนะคะว่ากลายเป็นเรื่องราวร้อนในวงการพระเครื่องนะคะเมื่อทางด้านของคุณบอยท่าพระจันทร์ค่ะเซียนพระชื่อดังนะคะมีการโพสต์โชว์เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะรุ่นปี 08 ค่ะเนื้อทองคำบล็อกไม่ผ่าปากนะคะพร้อมกับมีการยืนยันว่าเป็นของแท้จากตัวตัดเดียวกับเหรียญอัมปาก้ามาตรฐานค่ะแต่กลับถูกคุณโอ๊ตบางแพนะคะเซียนพระอีกฝ่ายค่ะออกมาท้าทายแล้วก็ตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเหรียญดังกล่าวอาจจะเป็นของเก๊ค่ะซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้นะคะก็ยังวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างไรก็ตามนะคะประเด็นนี้ค่ะก็ยิ่งทวีความร้อนแรงขึ้นนะคะจนมีการนำเหรียญค่ะเข้าสู่โต๊ะพิจารณาของผู้เชี่ยวชาญวงการพระระดับประเทศซึ่งก็ได้มีเซียนทั้ง5คนนะคะได้แก่คุณชัยนฤทธิ์เพชรพันทองคุณพยับคำพันธ์ต้อยเมืองนนท์อุกรุงสยามและเทียมปัตตานีค่ะโดยทั้งหมดนะคะต้องบอกว่าได้มีการร่วมตรวจสอบเหรียญทองคำดังกล่าวนะคะอย่างละเอียดค่ะซึ่งผลการพิจารณานะคะก็พบว่าเหรียญทองคำปี 08 ค่ะที่คุณบอยท่าพระจันทร์ถือครองนั้นเนี่ยมีความคมชัดในลวดลายตำแหน่งขอบตัดและรายละเอียดที่สอดคล้องกับเหรียญอัลปาก้าของแท้ค่ะซึ่งเป็นแม่พิมพ์ต้นฉบับทำให้เสียงส่วนใหญ่นะคะของคณะผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมีการฟันธงว่าเหรียญดังกล่าวเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะเป็นของแท้ค่ะอย่างไรก็ตามนะต้องบอกว่าทางด้านคุณโอ๊ตบางแพเองก็ยังมีการออกมา take action นะคะมีการออกมาโต้แย้งผลการตัดสินค่ะซึ่งคุณโอ๊ตนะคะมีการโพสต์ข้อความล่าสุดนะคะ15 ตุลาคมค่ะคุณโอ๊ตมีการโพสต์ระบุข้อความว่ารู้มีหลายรู้ 1. รู้แล้วพูดแบบที่รู้ 2. รู้แล้วทำเป็นไม่รู้ 3. รู้แล้วไม่สามารถพูดแบบที่รู้ได้วงการ วงกู มาตรฐานสากล มาตรฐานสากู ที่ผ่านมาก็บานตะไทย จากเหตุการณ์เมื่อวานบ่งบอกเลยว่าไม่มีทีท่าว่าจะแก้ไขแนวโน้ม ต่อไปก็ทำกันอีก ให้มาจบที่รุ่นเรา ผมลูกผู้ชายก็ช่วยเป็นลูกผู้ชายกันด้วยนะครับ ถ้าปล่อยให้ความถูกต้องถูกทำลาย สังคมจะตกอยู่ในความกลัวและคุณโอ๊ตนะคะยังมีการโพสต์ข้อความอีกครั้งว่าจากวันนั้นถึงวันนี้จับโป๊ะได้เยอะมาก คนฟังไม่ได้โง่ ลืมเรื่องที่ตัวเองเคยโกหก เล่าอีกครั้งก็ไม่เหมือนเดิมแฮชแท็กอย่าตัดคลิปลงเยอะ อย่างไรก็ตามนะคะขณะที่ฝากฝั่งคุณบอยท่าพระจันทร์เองก็มีการเดินทางไปประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะก็ยังคงมีการเคลื่อนไหว มีการโต้กลับคุณโอ๊ตบางแพนะคะซัดกันนัวต่อเนื่องค่ะ ซึ่งอีกเรื่องนึงนะคะที่หลายคนให้ความสนใจค่ะ ก็คือในเรื่องที่ทางด้านของป๋าพยับนะคะได้มีการสร้างความฮือฮาด้วยการประกาศขอเช่าบูชาเหรียญค่ะ ต่อจากคุณบอยท่าพระจันทร์นะคะในราคา 6 ล้านบาท โดยมีการให้เหตุผลนะคะว่าไม่ได้เข้าข้างใคร ขณะที่คุณบอยท่าพระจันทร์เองได้มีการตอบกลับข้อเสนอของป๋าพยับอย่างรวดเร็วค่ะและคุณบอยเองก็มีการคอมเมนต์ผ่านเพจโหนกระแสนะคะมีการระบุข้อความกลางไลฟ์นะคะว่าขออนุญาตนะครับป๋า12 ล้านได้ไหมครับจึงทำให้กระแสเรื่องนี้นะคะคนวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่องค่ะอย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดค่ะเรื่องนี้ค่ะก็ไปถึงหูคุณตันนะคะล่าสุดคุณตันเนี่ยถึงขั้นทักหาคุณบอยท่าพระจันทร์ค่ะในเรื่องเหรียญทองคำนะคะซึ่งล่าสุดเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าคุณบอยท่าพระจันทร์เองมีการโพสต์แชทการสนทนานะคะของนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างคุณตัน ภาสกรนทีค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าทางด้านของคุณบอยเองมีการโพสต์แคปชั่นว่าแม้ยังไม่เห็นองค์จริงเหรียญเลื่อนทองคำหลวงปู่ทวดเหรียญที่คุณตัน อิชิตันยังเอ่ยถึงเพราะบางสิ่งไม่ต้องเห็นด้วยตาก็รับรู้ได้ถึงบารมีหลวงปู่ทวดซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าในคลิปการสนทนานั้นค่ะภาพที่คุณบอยมีการโพสต์เอาไว้นะคะเป็นข้อความฝั่งแชทของคุณตันเนี่ยมีการส่งข้อความมาหาคุณบอยนะคะว่าบอยครับเหรียญทองคำผมขอซื้อครับจะเก็บไว้ให้ลูกไว้ขายต่อครับจากนะคะฝั่งคุณบอยท่าพระจันทร์มีการตอบกลับไปว่าเหรียญทองคำหลวงปู่ทวดหรอครับเฮียตันเฮียไม่สนใจเรื่องพระนี่นาเอาตรงๆนะครับผมปล่อยไปตั้งแต่ตอนแรก6 ล้านก่อนมีเรื่องแล้วครับพอมีเรื่องผมให้กำไรคนที่เช่าอีก 500,000 บาทเขาไม่ปล่อยครับเฮียครับท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เรื่องนี้กันสนั่นนะคะซึ่งหลายคนนะคะก็มีการสงสัยนะคะว่าเหรียญคนที่คุณบอยท่าพระจันทร์เนี่ยมีการปล่อยให้นั้นเนี่ยเป็นใครกันแน่ค่ะซึ่งหลายคนก็ยังคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันต่อเนื่องค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าหลังจบรายการโหนกระแสนะคะเทปที่5เซียนเนี่ยมีการมาวิเคราะห์เหรียญนะคะทางด้านผู้เชี่ยวชาญ2ท่านค่ะก็คือคุณอุกรุงสยามนะคะแล้วก็อาจารย์พยับค่ะก็มีการให้สัมภาษณ์กับทางไทยนิวของเรานะคะโดยมีการออกมาร่วมแสดงทัศนะค่ะซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยก็มีการชี้ให้เห็นนะคะว่าการสร้างพระเหรียญเนี่ยแต่เดิมเนี่ยจะไม่มีการบันทึกประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการเสมอไปและความรู้ประวัติศาสตร์หรือว่าข้อมูลทางวิชาการนั้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะเมื่อมีหลักฐานใหม่โดยคุณอุ๊กรุงสยามนะคะมีการยืนยันว่าได้ตรวจสอบเหรียญที่มีการโต้แย้งเนี่ยโดยการเห็นเหรียญจริงแล้วก็ซูมดูรายละเอียดค่ะแล้วก็ยังคงยืนยันนะคะว่าเป็นของแท้ขณะที่ทางด้านป๋าพยับเองมีการกล่าวนะคะว่าเมื่อเห็นเหรียญจริงเนี่ยก็มั่นใจในความคมชัดลึกของเหรียญโดยสรุปว่าการยอมรับความแท้ของพระเครื่องนั้นขึ้นอยู่กับวัตถุพยานและดุลยพินิจของนักเล่นพระมาตรฐานค่ะแม้ว่าจะมีความเห็นที่แตกต่างกันในวงการก็ตามซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ท่ามกลางกระแสโซเชียลนะคะที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะฝั่งคุณโอ๊ตบางแพหรือว่าฝั่งคุณบอยท่าพระจันทร์เนี่ยจะมีการออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างขณะที่เรื่องนี้นะคะคนในแวดวงการพระเครื่องน่ะจะมีใครออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะคะติดตามชมได้ที่ไทยนิวค่ะ
หลังจากที่ผมเห็นเหรียญนี้จริงๆแล้วผมเห็นเหรียญเนี้ยก่อนที่จะมาในรายการด้วยความที่หนึ่งเห็นใน Facebook เห็นจากรูปนะพอเห็นจากรูปเนี่ยผมขยายดูรูปดูธรรมชาติผมก็บอกว่าเหรียญเนี่ยแท้ซึ่งใน Facebook ผมยืนยัน 1,000,000% ว่าแท้ ต่อมาเนี่ยเพื่อยืนยันว่ามีข้ออะไรอะถกเถียงกันผมไปขอดูเหรียญจริงเลยนะครับตอนนั้นไปเหรียญจริงเนี่ยอยู่ที่คุณโทนบางแคไปถ่ายรูปอยู่ ไปขอส่องเพื่อจะดูด้วยว่าสิ่งที่ผมดูเนี่ยมันผิดพลาดไหม ผมก็ยืนยันกับคุณโทนบอกเฮ้ยเหรียญนี้แท้จริงไว้โทนตัวตัดได้ทุกอย่างได้หมดเลยผมก็เลยก็คือยืนยันมาตลอดว่าเหรียญเนี้ยแท้นะครับ นะฮะแล้วก็อธิบายว่าแท้เพราะอะไรปริมาตรเหรียญที่ทองมันไม่คมไม่อะไรเนี่ยในสายตามุมมองนะเพราะอะไรนะครับมันมีเหตุผลฮะเหตุผลหมดนะครับ
ส่วนตัวจริงๆแล้วเคยเห็นเคยมีเหรียญหรือว่าเป็นเจ้าของนี้มาก่อนไหมครับ
ผมเคยเป็นเจ้าของเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ทองคำผ่าปากเนี่ยก่อนเซียนใดๆในวงการพระเป็นคนแรกที่ซื้อที่ท่าพระจันทร์เมื่อเกือบประมาณ25ปีที่แล้วแล้วก็ผ่านมือเนี่ยนะประมาณ7เหรียญด้วยกันเมื่อกี้ผมมาในรายการในหนังสือเนี่ยจริงๆผมเหรียญอยู่ผมอยู่3เหรียญแต่เพราะนั้นเนี่ยผมจะมีความคุ้นเคยกับเหรียญเลื่อนทองคำบล็อกผ่าปาก นะแล้วก็ผมทำหนังสือทำตำราเนี่ยปรากฏว่าเหรียญเนี่ยมันไม่ผ่าปาก คำถามคือแล้วเราจะดูอย่างไงนะฮะ พระย่อมเกิดจากแม่พิมพ์ครับเพราะฉะนั้นต้องดูแม่พิมพ์ว่าแม่พิมพ์นั้นถูกต้องไหม นะฮะถ้าแม่พิมพ์ถูกต้องธรรมชาติได้นะกระบวนการผลิตถูกต้องเราก็ต้องสรุปฟันธงว่าเหรียญนั้นแท้เหมือนเช่นเดียวกับที่ผมเนี่ยเคยดูเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ผ่าปากเมื่อ20กว่าปีก่อนเพราะเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ทำไมเรากล้าตัดสินใจว่าแท้เพราะเราดูจากเหรียญอัลปาก้าเราดูจากเหรียญทองแดงเราดูจากตัวตัดนะครับดูจากกระบวนการแล้วด้วยวิชาความรู้นะเราบอกว่าเหรียญนั้นแท้เพราะฉะนั้นพระเครื่องเป็นศาสตร์ของความรู้ครับไม่ใช่เรื่องของความเชื่อถือว่าเฮ้ยกูว่าแท้หรือแบบนี้คือไม่ใช่มันมีศาสตร์แต่ว่าศาสตร์นั้นเนี่ยทุกคนจะมีทักษะความชำนาญไม่เหมือนกันนะครับ
มองว่าเรื่องที่มันเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้วสุดท้ายมันจะชี้ชัดได้ไหมว่าแท้หรือว่าเก๊
ในทางประเด็นที่เราบอกว่าวันนี้ เก๊หรือแท้ผมดูแท้ ป๋าดูแท้พี่ต้อยดูแท้พี่ฤทธิ์ดูทุกคนดูแท้หมด
ผมดูแท้ครับ
แต่การดูแท้ของเราเนี่ยคนอื่นจะไม่เห็นพ้องต้องกับเราเป็นเรื่องปกติครับ
ไม่เป็นไร
ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าพระที่ดูกันเป็นเอกฉันท์เนี่ยไม่มีนะ เพราะว่ามีคนเล่นพระแท้คนเล่นพระเก๊เป็นเรื่องปกติของสังคมวงการพระ เพียงแต่ว่า เราจะใช้บรรทัดฐานไหน ทำให้อีกฝั่งเชื่อหรือฝั่งเราเชื่อไม่ใช่ มันจะเป็นคู่โลกคู่ขนานอย่างเนี้ยไปจนกระทั่งตราบชั่วฟ้าดินสลาย สำหรับวงการพระเครื่องนะครับ
ล่าสุดคุณ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ